อ่ะน้องๆโตแล้วตอนนี้เนาะ
ก็เริ่มโตแล้วครับใช่เริ่มเริ่มเริ่มโตแล้วเริ่ม
ค่ะ
เอ่อมีความคิดเป็นของตัวเองสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเห็น character ของแต่ละคนชัดขึ้นครับ
แต่ว่าบ้านเราก็ค่อนค่อนข้างบู๊หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บูครับ
ค่ะกลัวดราม่าไหมคะบางทีทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อกลัวครับกลัวอันนี้พูดตรงๆผมว่า ดารานักแสดงหรือใครก็แล้วแต่ทุกวันเนี้ยกลัวดราม่ามากแล้วมันขึ้นอยู่กับไอ้ไอ้คอมเมนต์แรกเลยนะว่าเขาจะคอมเมนต์ออกมาเป็นในทิศทางไหนแล้วหลังจากนั้นเธอจะแบบตรึ๊ดเลย
ค่ะ
เอ่อซึ่ง เอ่อ เราก็พยายามแบบ คือดราม่าบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะทำให้เราแบบได้ย้อนกลับไปเออจริงด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าในในบางอย่างบางทีก็แบบ โหไม่น่าจะขนาดนั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือกลัวแต่ว่าหลังๆมาเริ่มแบบ เริ่ม เริ่มมองเป็นประโยชน์มากขึ้นใช่แล้วก็พยายามแบบ มีสติ แล้วก็ไอ้นี่เป็นของตัวเองว่าแบบเอออันนี้แบบถูกต้องแล้วที่เขาดราม่าอีกอันหนึ่งคืออืมน่าจะมากไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือคิดบวก
ก็
จะได้ไม่เครียดเราอ่ะ
อืมมันก็จะได้ไม่เครียดด้วยเพราะเราต้องคิดคอนเทนต์ตลอดไง
เออ
อืมใช่
อ่ะอ่ะ
ใกล้เปิดเทอมแล้วลูกๆอะคะพร้อมไหมคะ
ใช่ยังไงอะคะสาม
พร้อมมากครับ พร้อมมาก
แล้วยังไงคะไปสามคนเลยไหมคะ
ไปเลยครับสามคนใช่ครับผม
เขาอยากไปไหม
เขาอยากไปไหม เออ <laughs> มีคนโตอยากไป คนกลางเฉยๆไอ้คนเล็กออกแนวไม่เอาเลย
เรียงตามลำดับเลย
<laughs> ครับคือเหมือนกับ มันหยุดมานานมากอะเนาะครับผมแล้วเขาก็มันน่าจะต้องมีการปรับตัวอีกคือผมเชื่อว่าอาทิตย์สองอาทิตย์แรกในการไปเรียนเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้เรียนอะไรมากมายน่าจะได้แบบ ปรับตัว กลับเข้าสู่การไปโรงเรียนมากกว่าใช่ครับผมแล้วก็ ถ้าในเรื่องของแบบอุ๊ยกลัวอันตรายอะไรไหมก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวครับผมแต่ว่า เราก็ได้ซ้อมมาประมาณสองปีแล้วกับการที่แบบบอกลูกว่าล้างมือนะฉีดแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอย่าจับหน้าอย่าขยี้ตาแน่นอนครับผู้ใหญ่เรายังทำไม่ค่อยได้เลยเด็กมันก็มีพลาดบ้างแต่ผมว่าการไปมีชีวิต ในโรงเรียน มันเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับ การเจริญเติบโตของเด็กวัยเขาใช่คือ ก็ต้อง ก็ต้องพร้อมทำให้ตัวเองพร้อมที่สุดในการไปโรงเรียนนะครับแต่ว่าเออ แต่เราเราก็ต้องแบบ ไม่ไม่กลัวขนาดนั้นน่ะเพราะถ้ากลัวมากขนาดนั้นเนี่ยมันผมว่ามันอาจจะไม่เป็นผลบวกของเขาเวลาเขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่
แต่ว่าเราก็อยากให้ลูกไปใช้ชีวิตอะเนาะ
ใช่ครับผมเองก็อยากใช้ชีวิตเหมือนกันครับ <laughs> ใช่
ค่ะ ใช่ร่างเราอ่ะ
ใช่เหมือนแบบเหมือนแซ่บเปลี่ยนลุคด้วย
แชร์เยอะมาก
ไม่มีงานทำไงก็เปลี่ยนบ้าง
เออดิ
<laughs> ก็ เออจริงๆไอ้การเข้าฟิตเนสอะกายเข้าอยู่แล้วมานานมากๆแล้วแค่ว่า ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปลงเออแต่พอแบบ น้องที่มาออกกำลังกายด้วยทุกวันก็แบบโหพี่ถ่ายรูปลงบ้างดิแบบอยากให้สอนออกกำลังกายเพราะว่าแบบเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยรู้เลยว่ามันต้องออกกำลังกายยังไงแบบไหนกินอะไร
คือเราก็ train ให้เขา
ก็เลย ก็เล่นด้วยกันเนี่ยแหละครับน้องที่ออฟฟิศใช่เพราะพอลงไปเสร็จปุ๊บคนก็เริ่มแบบอ๋อเฮ้ยแจ๋วแบบอยากให้สอนแบบทำยังไงถึงจะลดไขมันทำยังไงเราก็ไม่ใช่โปรหรอกเขาเราแค่แบบเราเคยทำมาก่อนก็มาเล่าให้ฟังแค่นั้นเองแล้วแล้วก็ ที่เปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยมันมัน มันเริ่มต้นจากความขี้เกียจด้วยฮะ
คือผมผมยาว
ขี้เกียจเซตผม
อ๋อ
เออแล้วก็เลยแบบ เฮ้ย คือช่างที่ร้านนะครับ
อืม
เขาไม่ให้ตัด ผมก็เลยเอาแบตเตอเลี่ยนมานั่นเลยใช่อย่างนี้เลยแล้วก็บอกว่าเออช่วยแก้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไถเอง คือเราก็
ใช่กลับกลายเป็นว่าอ๋อคนชอบดีเขาบอกเหมือน ดี เจ Snake
อ่าแล้วจริงเราเห็นไหมคะคนเอาไปแชร์กันเยอะแบบ
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้แจ๋วมากเลยครับผมไม่ได้มีอะไรแชร์เกี่ยวกับผมนานแล้ว
มานานแล้ว
ส่วนมากจะเป็นลูกมากกว่า <laughs> คือพอลงรูปตัวเองสามแชร์
อ่า
ลงรูปลูกสองพันแชร์
<laughs> ก็เลยไม่ลงรูปตัวเองที่ผ่านมา
ก็เลยไม่ค่อยได้ลงใช่
แต่กับอันนี้มันกี่แชร์คะรู้ไหมคะ
โอ้ไม่รู้ครับแต่รู้รู้แค่ว่า คือ คนพูดถึงกันเยอะ
อืม
ใช่แต่ก็แจ๋วดีแบบเวลาไปไหนแบบใส่อย่างนี้นี่คือไม่มีใครพูดภาษาไทยด้วยเลยนะ
<laughs> เรียกฝรั่ง
ใช่คิดว่าฝรั่ง
แล้วพี่ฮารุว่าไงคะชอบไหมคะกับลุคใหม่อันนี้ของเขา
เออเขาก็บอกว่าดีนะคือตอนแรกเขากลัวว่าเราจะแบบโกนแบบ
อ๋อว่าแบบแต่ว่าคือเหมือน skinhead อะไรอย่างงี้
เออโกนไปเลยแต่ว่าใช่แต่อันนี้ก็แบบเอาแบบสั้นแบบ
ประมาณนึง
อืมสั้นมากๆแหละใช่
<laughs>
ใช่จริงๆผมตามทรงผมของน้องบอสครับบอส
อ๋อบอสบอส
ใช่ใช่เป็นไอดอล
แบบนี้ก็จะอยู่ทรงนี้ยาวเลยไหมคะ
เดี๋ยวต้องถามผู้กำกับว่าเขาอยากได้หรือเปล่า ถ้าเขาอยากได้สีนี้ยาวๆนี่ลำบากเลยนะ
เพราะว่ามันต้องกัดเยอะ
<laughs> ต้องทำตลอดใช่ครับ